กรุณพลนะครับยันมติก้าวไกลเนี่ยอยากได้ผู้นำฝ่ายค้านนัดเคลียร์ปฏิพัฒน์ยี่สิบแปดกันยายนรับเสียดายแต่ต้องเลือกก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้นะครับถ้าเกิดตามข่าวที่ออกมาเนี่ยนะครับว่าทางพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับก็ให้สำคัญให้ความสำคัญกับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อต้องการตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ไปขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะว่ารัฐธรรมนูญบอกว่าถ้าจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านต้องไม่มีสสหรือคนของพรรคเนี่ยนั่งในตำแหน่งประธานสภารองประธานสภาหรือรัฐมนตรีซึ่งแน่นอนครับตอนนี้นะครับคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาหรือหมออ๋องตามที่เราทราบกันก็นั่งตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งอยู่ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ต้องตัดสินใจคุยกับคุณปฏิพัฒน์ซึ่งแน่นอนครับมันก็ต้องมีทางออกอยู่สองทางทางแรกก็คือว่านะครับคุณปฏิพัฒน์ลาออกจากรองประธานสภาคนที่หนึ่งทางออกที่สองก็คือว่าคุณปฏิพัฒน์ไม่ลาออกจากประธานสภาเมื่อไม่ลาออกประธานสภาแต่มติของพรรคต้องการให้นะครับคุณปฏิพัฒน์หรือว่าหมออ๋องเนี่ยลาออกจากประธานสภาแต่หมออ๋องไม่ลาออกแสดงว่าก็ขัดมติพรรคก็อาจจะใช้วิธีการขับหมออ๋องนะครับที่ ในโทษฐานในการขัดมติพรรคนะครับให้ออกจากพรรคก้าวไกลซึ่งแน่นอนครับถ้าเป็นแบบนี้เป็นทางที่สองนี้นะครับหมออ๋องเองนะครับก็สามารถที่จะต้องใช้เวลามีเวลาสามสิบวันในการไปสังกัดพรรคการเมืองใหม่นะครับไปพรรคการเมืองใหม่ซึ่งแน่นอนครับตำแหน่งตัวสสเองก็ยังอยู่ในตำแหน่งสสและก็ตำแหน่งรองประธานสภาก็ยังอยู่เหมือนเดิมซึ่งแน่นอนครับว่าเส้นทางแบบนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นการเล่นละครมันเป็นนี่แล้วมันดูไม่สง่างามก็ต้องแล้วแต่นะครับว่าใครจะคิดยังไงมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็อย่างที่บอกว่าผมเคยย้ำเสมอว่าการที่ทำเพราะรัฐธรรมนูญที่มันบิดเบี้ยวและการที่ทำแบบนี้อันดับแรกเลยคือมัน ทำให้ประชาชนเสียผลประโยชน์หรือเปล่าหรือประชาชนได้ผลประโยชน์นะครับตบัดสัตย์ต่อประชาชนหรือเปล่าหักหลังประชาชนหรือเปล่าทรยศประชาชนหรือเปล่าผิดคำพูดของตัวเองหรือเปล่าไม่รักษาคำพูดของตัวเองหรือเปล่าถ้าสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ได้ทำก็ไม่เห็นเป็นไรเลยครับทำตามรัฐธรรมนูญได้เพราะว่าคนที่ไม่รักษาคำพูดนะครับคนที่ไม่ทำตามคำพูดคนที่ตบัดสัตย์คนที่หักหลังประชาชนคนที่ทรยศประชาชนตรงนี้ยังหนักฝ่าหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้การที่ถ้าเกิดว่านะครับมติพรรคขับหมออ๋องแล้วหมออ๋องไปอยู่ที่สังกัดพรรคอื่นเพื่อให้สามารถนั่งตำแหน่งตำแหน่งรองประธานสภาอยู่นะครับใครจะว่าสง่างามหรือไม่สง่างามก็ลองย้อนกลับไปถามว่าการที่ทำแบบนี้นะครับมันเป็นการทรยศประชาชนหรือเปล่าเป็นการหักหลังประชาชนหรือเปล่าเป็นการตบัดสัตย์หรือเปล่าเป็นการไม่รักษาคำพูดหรือเปล่าเป็นการที่ไม่ได้ทำตามคำพูดของตัวเองหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ทั้งหมดผมว่าดีฝ่านักการเมืองและดีฝ่าพรรคการเมืองหลายๆพรรคด้วยซ้ำก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเงื่อนไขก็คือเป็นอย่างนั้น กรุณพลเนี่ยนะครับมีการยันนะครับมติที่ประชุมใหญ่เนี่ยกรรมการอยากให้ผู้ อยากได้ผู้นำฝ่ายค้านนัดเคลียร์หมออ๋องก็คือยี่สิบแปดกันยายนรับเสียดายแต่ต้องเลือกหนึ่งตำแหน่งชี้หากขับจริงต้องขึ้นอยู่กับกรรมการบริหารพรรคนะครับเมื่อเวลานะครับ สิบสามนาฬิกาสี่สิบสองนาทีของวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนเนี่ยที่รัฐสภานะครับนายกรุณพลนะครับเทียนสุวรรณรองโฆษกพรรคก้าวไกลนะครับและสสบัญชีรายชื่อกล่าวถึงการประชุมสสของพรรควันนี้วันที่ยี่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาในเรื่องของตำแหน่งรองประธานสภาจะมีการประชุมอีกครั้งร่วมกับนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่หนึ่งเนื่องจากในครั้งที่แล้วนายปฏิพัฒน์ยังไม่กลับมาจากสิงคโปร์ แต่ขณะนี้มีมติออกมาชัดเจนแล้วว่าพรรคก้าวไกลต้องการตำแหน่งนะครับผู้นำฝ่ายค้านที่จะผลักดันในประเด็นต่างๆและขับเคลื่อนสภารวมทั้งการตรวจสอบรัฐบาลเพราะฉะนั้นจะมีการพูดคุยกับนายปฏิพัฒน์ว่าเมื่อพรรคมีมติเช่นนี้นะครับเมื่อพรรคมีมติเช่นนี้แล้วนายปฏิพัฒน์จะยอมรับกับมติของที่ประชุมอย่างไรโดยจะมีการประชุมกันในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ยี่สิบแปดกันยายนเนี่ยนะครับ เมื่อถามว่านายปฏิบัตินายปฏิพัฒน์เนี่ยไม่ลาออกจะต้องมีการขับออกจากพรรคหรือไม่นะครับนายกรุณนะครับกล่าวว่าต้องอยู่ที่กรรมการบริหารพรรคว่าจะมีมติอย่างไรนะครับการพูดคุยกันยังไม่เริ่มขึ้นคงตอบอะไรไม่ได้หรือตอบอะไรลำบากนะครับก็ต้องขอพูดคุยกันก่อนอะไรตกลงกันก่อนนะครับเมื่อถามว่ายืนยันหรือไม่ว่าพรรคก้าวไกลต้องได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านก่อนที่จะมีการประชุมสมัยหน้านายกรุณนะครับกรุณพลกล่าวว่าใช่มั่นใจว่าตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านสามารถผลักดันประเด็นที่แหลมคม และทำการตรวจสอบรัฐบาลได้อย่างชัดเจนรวมถึงนะครับกรรมาธิการหลายคณะที่เราได้เป็นประธานเราจึงมีความกังวลว่าเมื่อมีการตรวจสอบจากภาครัฐโดยนะครับที่ประธานกรรมาธิการเนี่ยนะครับไม่ได้ไม่ใช่สัดส่วนของพรรคฝ่ายค้านนะครับอาจจะมีปัญหานะครับหรือความล่าช้าในการตรวจสอบนะครับการมีตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านย่อมทำให้เราสามารถตรวจสอบได้ดียิ่งขึ้น เมื่อถามว่าได้มีการพูดคุยนะครับหรือว่าจะรักษาทั้งสองตำแหน่งนายกรุณพลกล่าวว่านะครับมีมีแต่ด้วยรัฐธรรมนูญมีข้อกำหนดว่าพรรคที่มีผู้นำฝ่ายค้านนะครับไม่สามารถมีตำแหน่งนะครับประธานสภารองประธานสภาหรือรัฐมนตรีได้ซึ่งขัดกับรัฐธรรมนูญกรรมการบริหารพรรคคงวางแนวทางการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้ว เมื่อถามว่าเสียดายหรือไม่นะครับหากจะต้องขับนายปฏิพัฒน์ออกนายกรุณพลกล่าวว่าส่วนตัวแล้วสนิทกับนายปฏิพัฒน์ก็เสียดายแต่เท่าที่เคยพูดกันคุยนะครับไม่เกี่ยวกับการขับหรือไม่ขับตัวนายปฏิพัฒน์เองนะครับไม่เคยเข้าพรรคและไม่เคยเข้าร่วมประชุมของพรรคเลยหรือแสดงความคิดเห็นใดๆถึงนโยบายหรือ ญัตติของพรรคเลยนะครับตั้งแต่ดำรงตำแหน่งนะครับรองประธานสภาเพราะบอกว่านายปฏิพัฒน์เป็นคนนอกของพรรคตั้งแต่วันที่รับตำแหน่งแล้ว เมื่อถามว่าหากจะต้องขับออกจริงๆจะมีเหตุผลเพียงพอต่อการชี้แจงต่อประชาชนหรือไม่นายกรุณพลกล่าวว่าก็อยู่ที่กรรมการบริหารพรรคเพราะนายปฏิพัฒน์ว่าเหตุผลที่จะยังอยู่หรือว่าจะลาออกจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะในวันนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ว่านะครับนายปฏิพัฒน์เนี่ยจะยังคงอยู่ในตำแหน่งหรือยินดีที่จะลาออกนะครับเพื่อจะมาร่วมงานกับพรรคก้าวไกลอีกครั้งหนึ่ง เมื่อถามถึงกรณีที่นายปฏิพัฒน์นะครับเคยระบุว่านะครับอยากจะทำงานตรงนี้ต่อเนื่องจากยังมีแผนการทำงานอีกมากมายนายกรุณพลกล่าวว่านะครับได้ยินมาเช่นเดียวกันว่านายปฏิพัฒน์มีแผนที่อยากจะให้สภาโปร่งใสและก็ทันสมัยเทียบเท่ากับประเทศโลกที่หนึ่งที่พัฒนาแล้วโดยทำให้สภาเป็นที่รวมของประชาชนทุกคนแต่ก็ต้องอยู่ที่การพูดคุยของกรรมการบริหารพรรคว่าสุดท้ายแล้วจะมีมติของที่ประชุมใหญ่และแนวทางการทำงานของนายปฏิพัฒน์จะเป็นไปในทิศทางนะครับหรือไม่ถ้าไม่ได้ก็คงจะต้องมีการตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง จากกรรมการบริหารพรรคนะครับซึ่งสสทุกคนคงไม่มีสิทธิ์ก้าวล่วงและการตัดสินใจในการตัดสินใจในครั้งนั้นนะครับ เมื่อถามว่าส่วนตัวเนี่ยนะครับอยากเห็นนายปฏิพัฒน์อยู่ในตำแหน่งใดนายกรุณพลกล่าวว่าส่วนตัวอยากเห็นในตำแหน่งรองประธานสภาเนื่องจากนะครับนายปฏิพัฒน์เองอยากให้สภาขับเคลื่อนด้วยความรวดเร็วและตรวจสอบได้คิดว่านายปฏิพัฒน์น่าจะเหมาะสมกับการดูแลสภาแห่งนี้ เมื่อถามว่านะครับหากต้องขับนายปฏิพัฒน์จริงรับได้ใช่หรือไม่นายกรุณพลกล่าวว่าถ้าแค่ขับก็รับได้แต่ถ้าให้อยู่ก็ยินดีมากๆนะครับเมื่อถามถึงข้อครหานะครับใช้อะไรเพื่อรักษานะครับทั้งสองตำแหน่งไป เมื่อถามถึงข้อกระหาใช้อะไรนะครับเพื่อรักษาสองตำแหน่งนายกรุณพลกล่าวว่าไม่กังวลเพราะไม่มีคำตอบในทุกคำถามอยู่แล้วเชื่อว่ากรรมการบริหารพรรคและนายปฏิพัฒน์น่าจะมีคำตอบที่ชัดเจนตรงไปตรงมากับประชาชน เมื่อถามว่านายปฏิพัฒน์เนี่ยลาออกแล้วตำแหน่งนี้นะครับไปอยู่ที่พรรคอื่นจะคุ้มหรือไม่นายกรุณพลกล่าวว่าถ้าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเราคงใช้คำว่าคุ้มหรือไม่คุ้มไม่ได้นะครับใช้คำว่าคุ้มหรือไม่คุ้มไม่ได้เพราะมันเป็นข้อกำหนดที่บังคับอยู่สุดท้ายเราจำเป็นจะต้องเลือกหนึ่งตำแหน่งหากพรรคก้าวไกลมีสสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนจะปล่อยให้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านไปอยู่ในมือของพรรคที่มีสสหลักสิบเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับแต่ถ้าพรรคก้าวไกลพลาดจากการเป็นรัฐบาลตรวจนะครับเป็นรัฐบาลนะครับควรจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านก็คือหมายความว่า เมื่อก้าวไกลเนี่ยนะครับพลาดจากการเป็นรัฐบาลก็ควรจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะครับเมื่อถามว่าการขับนายปฏิพัฒน์ออกไปแล้วไปอยู่พรรคอื่นเนี่ยพรรคนั้นอาจจะมองว่าเป็นพรรคสำรองของพรรคก้าวไกลหรือไม่นายกรุณพลกล่าวว่าแล้วแต่มุมมองในกรณีที่จับออกแล้วไปที่ขับออกแล้วและไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคสำรองของพรรคก้าวไกลหรือไม่นะครับถ้าขับออกแล้วไปอยู่พรรคพลังประชารัฐแล้วพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคสำรองของพรรคก้าวไกลก็คงไม่ใช่คำตอบเพราะฉะนั้นอยู่ที่ความเชื่อและความคิดเห็นของแต่ละคนคงไม่สามารถห้ามความคิดใครได้อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นของคุณกรุณพลก็อย่างที่บอกนะครับว่าสำหรับประชาชนเองนะครับแน่นอนครับเมื่อไม่ว่าจะเป็นทิศทางไหนก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วก็จะมีคนที่คิดที่จะแตกต่างกันไปแต่อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ถ้าคุณคิดถึงประชาชนคำถามว่าวันนี้การที่จะให้คุณปฏิพัฒน์อยู่นะครับหรือคุณขับออกคุณปฏิพัฒน์ให้รักษาตำแหน่งรองประธานสภาเอาไว้ เป็นการหักหลังประชาชนหรือเปล่าเป็นการตบัดสัตย์ต่อประชาชนหรือเปล่าเป็นการทรยศต่อประชาชนหรือเปล่าเป็นการไม่รักษาคำพูดหรือเปล่าเป็นการไม่ทำตามคำพูดของตัวเองปะถ้าไม่ใช่ทั้งหมดผมถือว่ายังไงก็ยังสง่างามฝันนักการเมืองที่ไม่รักษาคำพูดไม่ทำตามคำพูดนะครับนักการเมืองที่ตบัดสัตย์นักการเมืองที่หักหลังประชาชนนักการเมืองที่ทรยศประชาชนพรรคการเมืองที่ไม่รักษาคำพูดพรรคการเมืองที่ไม่ทำตามคำพูดของตัวเองพรรคการเมืองที่ทรยศประชาชนพรรคการเมืองที่หักหลังประชาชนพรรคการเมืองที่ตบัดสัตย์ต่อประชาชนเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าทำแล้วได้ประโยชน์กับประชาชนทำแล้วเกิดประโยชน์กับประชาชนก็ไม่เห็นเป็นไรครับเพราะมันตามธรรมรัฐธรรมนูญแถมไม่ผิดกฎหมายด้วยอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับถ้าไม่ได้ทรยศประชาชนไม่ได้ตบัดสัตย์ต่อประชาชนไม่ได้หักหลังต่อประชาชนไม่ได้ผิดคำพูดและไม่ได้และทำตามคำพูดของตัวเองทุกอย่างจบแค่นั้นเองแต่ใครจะคิดอะไรก็เป็นอีกแง่มุมใครอาจจะไม่คิดเหมือนผมก็แล้วแต่ครับก็อย่างที่บอกว่าแต่ละคนสามารถคิดได้แต่ละคนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้สุอยู่ที่จะรับคำวิพากษ์วิจารณ์หรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ กันนวีนะครับอ้าแขนรับหมออ๋องซบเป็นธรรมไม่หวั่นถูกมองว่าพรรคเป็นเป็นพรรคสำรองนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจากกรณีที่วันนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่านะครับมีการตกลงแล้วนะครับกรรมการบริหารพรรคคุยกับหมออ๋องนะครับเรื่องของให้ลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาแล้วเกิดหมออ๋องไม่ลาออกก็ต้องอาจจะต้องใช้การมติในการขับซึ่งแน่นอนครับว่าก็ตามข้อมูลตามข่าวนะครับว่าถ้าเป็นการขับออกเนี่ยหมออ๋องก็น่าจะมาอยู่กับพรรคเป็นธรรมซึ่งเป็นแนวทางเดียวกับพรรคก้าวไกลนะครับเป็นความชัดเจนที่ว่าเขาเรียกว่ามีทิศทางที่เป็นทิศทางเดียวกันนะครับก็อย่างที่บอกว่านะครับวันนี้หลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะเป็นพรรคเป็นพรรคสำรองหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่คนมองนะครับก็แล้วแต่คนมองก็นะครับแน่นอนครับคุณกันนวีก็ได้ออกมาพูดชัดเจนแล้วนะครับกันนวีเนี่ยอ้าแขนรับหมออ๋องซบเป็นธรรม เปิดประตูทุกบานไม่หวั่นว่าถูกมองเป็นพรรคสำรองคิดบวกเป็นพรรคร่วมอุดมการณ์ทำงานฝ่ายค้านเชิงรุก นะครับเป็นพรรคร่วมอุดมการณ์ถ้าถามว่าวันนี้นะครับในเมื่อเป็นพรรคนะครับอุดมการณ์เดียวกันทิศทางใกล้กันอะไรกันเอาเถอะครับนะครับทำเพื่อประเทศชาตินะทำเพื่อประชาชนก็ทำไปครับนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าทำแล้วมันไม่ได้เป็นการนะครับผิดคำพูดของตัวเองมันเป็นไม่ได้เป็นการที่ไม่ได้รักษาคำพูดไม่ได้เป็นการที่ทรยศประชาชนไม่จะเป็นการที่ตบัดสัตว์ไม่ได้เป็นการที่หักหลังประชาชนทำเถอะครับไม่เห็นเป็นไรนะครับเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่นะครับยี่สิบเจ็ดกันยายนที่รัฐสภาเนี่ยนายกัณวีสืบแสงนะครับสสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคเป็นธรรม ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่เตรียมตั้งพรรคการเมืองใหม่ว่าตนได้ทำโครงการเกี่ยวกับนะครับการหา hometown hero ฮีโร่ที่เป็นประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่งสังคมภาคประชาชนที่เป็นคนในพื้นที่จริงๆที่เห็นว่าปัญหาในพื้นที่มีอะไรบ้างนะครับซึ่งพวกเราทราบว่าปัญหาคืออะไรและแนวทางการแก้ปัญหาคืออะไรรวมถึงทราบความต้องการของชุมชน ตอนแรกไม่อยากจะพูดว่านะครับเป็นการทำงานด้านการเมืองเราจะหานักปฏิบัติการที่จะมาทำงานในพื้นที่จริงๆตามที่ผมเองก็เป็นนักปฏิบัติการพร้อมเพราะฉะนั้นนะครับเราจะหาตรงนี้มาก่อนส่วนการตั้งพรรคการเมืองใหม่นั้นนะครับก็จะเป็นกระแสต่อไปก่อนนะครับในอนาคตเราก็คงจะว่ากันอีกทีหนึ่งนายกัณวีกล่าว เมื่อถามว่าสสของพรรคก้าวไกลมีมติเอาตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านและมีกระแสขับนะครับปฏิพัฒน์สันติพาดาเนี่ยรองประธานสภาคนที่หนึ่งนะครับออกจากพรรคค่อนข้างสูงได้มีการพูดคุยนะครับมาที่พรรคเป็นธรรมหรือไม่นะครับนายกัณวีกล่าวว่ายังไม่มีการพูดคุยอย่างเป็นทางการแต่ก็คงให้เกียรติกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลว่ามีมติอย่างไรวันนี้พรุ่งนี้เร็วๆนี้เราก็พร้อมนะครับยังยืนยันคำเดิมว่าประตูทุกบานนะครับยังเปิดให้คุณปฏิพัฒน์ที่จะเข้ามาร่วมงานกับพรรคเป็นธรรมนายกัณวีกล่าว เมื่อถามว่ายินดีที่จะเปิดรับเลยใช่หรือไม่นายกัณวีกล่าวว่ายินดีส่วนจะถูกมองว่า <coughs> เป็นพรรคสำรองหรือไม่นั้น ตนคิดว่าเราไม่ได้เป็นพรรคสำรองแต่เป็นพรรคร่วมอุดมการณ์ทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่จะเอาประชาชนเป็นศูนย์กลางและการที่ตนคิดว่าจะเปิดประตูทุกบานนี้จะทำให้ประชาธิปไตยเบ่งบานการตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลจะต้องมีนะครับส่วนพรรคร่วมฝ่ายค้านก็เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านในเชิงรุกจริงๆก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นกระแสข่าวนะครับที่บอกว่าวันนี้นะครับถ้าทางหมออ๋องนะครับหมออ๋องเนี่ยนะครับถูกขับออกจากพรรคจริงก็น่าจะมาอยู่ที่พรรคเป็นธรรมเนี่ยนะครับซึ่งแล้วจุดยืนของพรรคเป็นธรรมตั้งแต่ต้นกับพรรคก้าวไกลเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันไปในแนวทางเดียวกันความคิดเห็นความอะไรทุกอย่างเนี่ยใกล้ๆเคียงกันในในข้างในระบอบซึ่งแน่นอนครับว่าก็ต้องรอดูนะครับว่า ครับมติของกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลจะมีมติอย่างไรแต่ที่แน่ๆก็คือว่าทางพรรคก้าวไกลต้องการตำแหน่งนะครับผู้นำฝ่ายค้านอย่างแน่นอนซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้หมออ๋องก็ต้องเลือกเอาถ้ายังจะอยู่กับฝ่ายค้านก่อนนะครับฝ่ายค้านไอ้ฝ่ายฝ่ายพรรคก้าวไกลเหมือนเดิมเนี่ยก็ต้องลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาแต่ถ้ายังต้องการตำแหน่งรองรองประธานสภาแน่นอนครับว่าก็อาจจะต้องใช้วิธีขับออกจากพรรคเพื่อให้ไปสังกัดพรรคการเมืองใหม่นะครับภายในสามสิบวันซึ่งแน่นอนครับว่าจะด้วยวิธีไหนเชื่อเถอะครับว่า ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทำเถอะครับ ถ้ามันเป็นการที่ไม่อ่าไม่ได้ผิดคำพูดของตัวเองนะไม่ได้ผิดคำพูดของตัวเองนะครับแล้วก็ไม่ได้ทรยศประชาชนไม่ได้ตบัดสัตว์ไม่ได้หักหลังประชาชนผมว่าก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกในเมื่อกติกามันเป็นแบบนี้และกติกามันมันบิดเบี้ยวเพราะอย่างน้อยมันก็ยังดีฝ่านะครับนักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่ไม่รักษาคำพูดไม่ได้ทำตามคำพูดของตัวเองตบัดสัตว์หักหลังประชาชนนะครับนักการเมืองพวกนี้แย่ฝ่าเสียอีกนะครับกับคำว่าเฮ้ยทำแบบนี้แล้วมันไม่สง่างามถามว่าวันนี้คำว่าสง่างามนะครับคำว่าสง่างามใครเป็นคนพูด นะครับประชาชนเป็นคนพูดหรือว่านักการเมืองด้วยกันเป็นคนพูดถามว่านักการเมืองด้วยกันเป็นคนพูดวันนี้ไอ้นักการเมืองคนที่พูดเนี่ยนะครับสง่างามหรือเปล่านะครับรักษาคำพูดของตัวเองได้ป่ะทำตามคำพูดของตัวเองได้ป่ะนะครับทรยศประชาชนหรือเปล่าหักหลังประชาชนหรือเปล่าตบัดสัตว์หรือเปล่า ถ้านักการเมืองคนที่พูด ทำตามคำพูดของตัวเองไม่ได้รักษาคำพูดของตัวเองไม่ได้ทรยศประชาชนตบัดสัตว์หักหลังประชาชนก็อย่ามาบอกว่าคนอื่นไม่สง่างามมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ วันนอนะครับรอก้าวไกลแจ้งมติพรรคเอาเก้าอี้ผู้นำฝ่ายค้านโยนปฏิพัฒน์เคลียร์กันเองนะครับ วันนอเนี่ยรอก้าวไกลนะครับแจ้งทาง แจ้งนะครับทางการปมเก้าอี้ผู้นำฝ่ายค้านย้ำต้องไม่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประธานรองประธานสภาโยนปฏิพัฒน์เคลียร์กันเองจี้เร่งดำเนินการเหตุมีงานสำคัญรออยู่เพียบเมื่อเวลานะครับ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยที่รัฐสภานายวันมูฮัมหมัดนอมทาเนี่ยประธานสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรหลังพรรคก้าวไกลเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่เรียบร้อยแล้วตนได้ฟังคำสัมภาษณ์ของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วชัดเจนว่าจะขอรับนะครับรองตำแหน่งเอ่อรับรองตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน อ่า คงต้องรอให้พรรคก้าวไกลแจ้งผลการประชุมอย่างเป็นทางการจาก จากนั้นสภาจะดำเนินการขอเอกสารจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.
ว่าได้มีการประชุมเรียบร้อยแล้วและต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการเสนอเพื่อโปรดเกล้าขณะเดียวกันนะครับพรรคที่จะดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านนะครับจะต้องไม่ไม่นะครับดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประธานหรือรองประธานสภาถ้านะครับทั้งสองกรณีนี้ลงตัวก็สามารถเสนอเพื่อโปรดเกล้าได้ เมื่อถามว่าจะต้องมีการแจ้งพรรคก้าวไกลหรือไม่ว่าจะมีความชัดเจนเมื่อไหร่นายวันมูฮัมหมัดเนี่ยนะครับ นายวันมูฮัมหมัดนอนะครับกล่าวว่านะครับการเสนอโปรดเกล้าแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้มีระยะเวลาแต่พรรคก้าวไกลมีหน้าที่ที่ต้องไปแจ้งกกตหลังจากเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคภายในสิบห้าวัน เราจะได้ทราบข้อมูลจากกกตว่าได้รับรายงานและตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องทางสภาก็จะรอว่าเรื่องตำแหน่งรองประธานสภาพรรค ก้าวไกลจะดำเนินการอย่างไรต่อไป เมื่อถามว่าทุกอย่างจะต้องเสร็จภายในสิบห้าวันหรือไม่นายวันมูฮัมหมัดนอนะครับกล่าวว่าเรียบร้อยเมื่อไหร่ก็สามารถเสนอได้แต่ทางสภาอยากให้เรียบร้อยเร็วๆนะครับเพราะเพื่อเสนอโปรดเกล้านะครับเพราะบทบาทผู้นำฝ่ายค้านมีภารกิจจำนวนมากนะครับทั้งงานในคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านวิปฝ่ายค้าน อีกทั้งต้องเป็นกรรมการอีกหลายชุดนะครับเมื่อถามว่าได้มีการหารือกับนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่หนึ่งแล้วหรือไม่นายวันมูฮัมหมัดนอกล่าวว่ายังไม่ได้คุยเป็นเรื่องของการตัดสินใจของนายปฏิพัฒน์และพรรคก้าวไกลนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่า สถานการณ์นะครับก็ยังต้องรอนะครับแต่ความชัดเจนเนี่ยถ้าฟังจากทางฝ่ายก้าวไกลเนี่ยก็ออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าจะต้องดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านแน่ๆนะครับดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านแน่แต่ปัญหาก็อย่างที่บอกว่ามันมีนะครับหมออ๋องหรือคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาเนี่ยนะครับเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งอยู่นะครับก็ต้องคุยกับหมออ๋องว่าจะตัดสินใจแบบไหนจะตัดสินใจอย่างไรซึ่งแน่นอนครับว่าการการตัดสินใจครั้งนี้นะครับจะให้ถูกใจคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คงเป็นไปไม่ได้และจะให้นะครับไม่ถูกใจใครเลยก็เป็นไปไม่ได้มันก็อยู่ที่คนเชียร์นะครับว่าวันนี้ใครจะเชียร์ยังไงอะไรยังไงแต่ถ้าอย่างที่บอกว่าวันนี้ นักการเมืองพรรคการเมืองนะครับยังไงก็ต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งแน่นอนครับการวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งบอกได้เลยครับว่าการวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนเนี่ย คนที่ไม่ชอบ ก็จะวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบคนที่ชอบก็วิพากษ์วิจารณ์ในทางบวกมันเป็นเรื่องปกติครับของประชาชนนะครับเป็นเรื่องปกติของประชาชนแต่ถ้าวันนี้นะครับนักการเมืองที่จะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ว่าสิ่งที่หมออ๋องทำถ้าสมมติว่ามันมีการขับหมออ๋องออกนะครับจากพรรคแล้วหมออ๋องไปสกัดพรรคใหม่แล้วได้เป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งเนี่ยนะครับแล้วมาบอกว่ามันไม่เหมาะสมนะครับหมออ๋องมันไม่สง่างามนะครับถ้าเป็นประชาชนเต็มที่เลยครับใส่ได้เต็มที่ครับจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงได้เต็มที่ครับแต่ถ้าไปละเมิดสิทธิ์หรือไปเขาเรียกอะไรไป ดูหมิ่นประมาทก็รับกรรมไปตามนั้นนะครับถ้าถ้าเกิดโดนฟ้องขึ้นมาแต่ถ้าเป็นนักการเมืองนะครับถ้าเป็นนักการเมืองก็ต้องถามว่านักการเมืองคนนั้นนะครับ นะครับถ้าจะบอกว่าไม่สง่างามนะครับไม่สง่างามไม่เหมาะสมนะครับแล้วถามว่านักการเมืองคนนั้นอะทำตัวเหมาะสมหรือเปล่า นะรักษาคำพูดของตัวเองได้หรือเปล่าทำตามคำพูดของตัวเองได้หรือเปล่าตบัดสัตย์ต่อประชาชนหรือเปล่าหักหลังต่อประชาชนหรือเปล่าทรยศต่อประชาชนหรือเปล่าถ้าเกิดสสหรือพรรคการเมืองนะครับที่ไม่รักษาคำพูดไม่ทำตามคำพูดทรยศประชาชนหักหลังประชาชนตบัดสัตย์ต่อประชาชนนะครับ ก็อย่ามาบอกว่าคนอื่นเขาไม่สง่างามเพราะตัวคุณก็ไม่ได้สง่างามเลยไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีเสียด้วยซ้ำแต่คุณก็ยังเชิดหน้าชูคออยู่ได้จริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่นะครับจะว่าใครถ้าเป็นนักการเมืองด้วยกันเป็นสสด้วยกัน ขันดูตัวเองก่อนแต่สำหรับประชาชนผมบอกเลยครับเต็มที่ครับ เพราะประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองได้สามารถวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์พรรคการเมืองได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ตามสบายประชาชนอย่าทะเลาะกันเองเท่านั้นพอฝากเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ